คุณเชื่อไหมครับว่าหมีแพนด้าที่เรารักเนี่ยเคยเป็นนักล่าเนื้อสุดโหด แล้วทำไมวันนี้มันถึงกินไผ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่อง วันนี้จะมาพูดถึงแพนด้าครับ เป็นสัตว์ที่น่าสนใจมาก แล้วก็แน่นอนแพนด้าหรือแพนด้ายักษ์จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์กินเนื้อครับ แต่พฤติกรรมการกินอาหารของพวกมันแตกต่างออกไปจากสัตว์กินเนื้อทั่วไปครับ เนื่องจากพวกมันมีอาหารหลักเป็นพืช ทีนี้มาดูข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับแพนด้าก่อนครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันจะเรียกยากๆหน่อย ไอลูโลโพดาเมลาโนลิคา นะครับ ถิ่นอาศัยเนี่ยป่าไผ่ภูเขาสูงของประเทศจีนครับ เช่นมณฑลเสฉวนนะครับ ซานซี กานซูนะครับ ลักษณะเด่นก็มีขนสีดำและสีขาว ลำตัวอ้วนกลม หน้าตาน่ารักครับ อายุขัย สิบห้าถึงยี่สิบ ปีในธรรมชาติ และอาจนานถึง สามสิบ ปีในกรงเลี้ยง สถานะการอนุรักษ์ณปัจจุบันนะครับ อนุรักษ์ได้ดีขึ้นนะครับ จากใกล้สูญพันธุ์นะ เป็นเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ครับ ทำไมแพนด้าถึงเป็นสัตว์กินเนื้อครับ แพนด้ายักษ์เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์กินเนื้อ เพราะระบบย่อยอาหารของมันเนี่ยคงเป็นแบบสัตว์กินเนื้อ เช่น มีทางเดินอาหารที่เหมาะกับการย่อยอาหารที่เป็นแบบเนื้อสัตว์ครับ และมีฟันเคี้ยวที่แข็งแรง แต่ในความเป็นจริงพฤติกรรมการกินอาหารของแพนด้านั้นเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นการกินไผ่ ซึ่งถือเป็นอาหารหลักของสัตว์กินพืชถูกไหม อาหารหลักของแพนด้าคือไผ่ ซึ่งคิดเป็นประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่พวกมันกินในแต่ละวัน ก็ส่วนเหลือก็อาจจะรวมถึงเช่นผลไม้ ไม้รากไม้ หรืออาจจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ เช่นแมลงนะครับ หากมีโอกาสเนาะ แพนด้าเนี่ยกินไผ่ปริมาณประมาณ สิบสองถึงสามสิบแปด กิโลกรัมต่อวัน เพราะไผ่ให้พลังงานต่ำ แล้วก็ย่อยยากครับ แม้แพนด้ายักษ์จะเป็นสัตว์กินเนื้อ แต่พวกมันเนี่ยได้วิวัฒนาการบางอย่างเพื่อกินไผ่ เช่น นิ้วหัวแม่มือเทียมครับ กระดูกข้อมือที่พัฒนาทำให้หน้าที่เหมือนนิ้วหัวแม่มือช่วยจับลำต้นไผ่อะไรแบบนี้ครับ เหมือนมนุษย์อะไรเงี้ย ข้อสองครับ ฟันกรามแบบใหญ่ ใช้บดไผ่แบบละเอียด ข้อที่สาม ระบบย่อยอาหารเฉพาะตัว แม้ไม่มีเอนไซม์ที่เหมาะกับการย่อยเซลลูโลสในไผ่ แต่พวกมันยังคงพึ่งจุลินทรีย์ในลำไส้ช่วยย่อยครับ แพนด้ายักษ์เนี่ยถือเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของวิวัฒนาการที่ซับซ้อนครับ แม้จะเป็นสัตว์ในอันดับสัตว์กินเนื้อเนาะ แต่พฤติกรรมการกินไผ่ของแพนด้าเนี่ยเป็นผลจากวิวัฒนาการที่พลิกโฉมทางดำรงชีวิตของสัตว์กลุ่มนี้อย่างมาก แพนด้ายักษ์สืบเชื้อสายมาจากสัตว์กินเนื้อขนาดเล็กครับ ซึ่งปรากฏครั้งแรกเมื่อประมาณ หกสิบ ล้านปีที่แล้ว หลังจากการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ครับ บรรพบุรุษของแพนด้ายักษ์อาจมีความใกล้เคียงกับหมีอื่นๆ เช่นหมีสีน้ำตาล แล้วก็สัตว์กินเนื้อในตระกูลหมาป่าด้วย จากหลักฐานฟอสซิลนะครับ พบว่าแพนด้าในสายวิวัฒนาการเริ่มแยกตัวออกมาจากหมีชนิดอื่นๆ เมื่อประมาณ แปด ล้านปีที่แล้ว ทำไมแพนด้าจึงเปลี่ยนมากินไผ่แทนเนื้อสัตว์ครับ ข้อแรกคือขาดแคลนเหยื่อและการแข่งขันสูง ในช่วงยุคไมโอซีนนะครับ ประมาณ ห้าถึงแปด ล้านปีก่อน สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปในจีนเนาะ ก็ป่าทึบลดลงนะครับ จำนวนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมันน้อยนะครับ เหยื่อแหละ พูดง่ายๆเหยื่อลดน้อยลง หมีขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆ เช่นหมีสีน้ำตาลแล้วก็หมีขั้วโลกแข่งกันหากินได้ดีกว่า การมีไผ่เป็นทรัพยากรอุดมสมบูรณ์เนี่ยทำให้หาได้ง่ายครับ ป่าไผ่เนี่ยเป็นแหล่งอาหารที่หาได้ง่ายในพื้นที่ภูเขาสูงของจีน แล้วก็ไผ่เป็น เอ่อ ที่ขยายรวดเร็ว แล้วก็มีปริมาณมหาศาลกินไม่หมดครับ แต่สัตว์กินเนื้อทั่วไปไม่สามารถย่อยไผ่ได้ง่ายใช่ไหม บรรพบุรุษของแพนด้าจึงเริ่มปรับตัวมากินไผ่เป็นหลักเพื่อเลี่ยงการแข่งขันกับนักล่าชนิดอื่น แม้ว่าแพนด้าจะวิวัฒนาการให้กินไผ่ได้ แต่ร่างกายของมันยังคงมีลักษณะบางอย่างของสัตว์กินเนื้อนะครับ ทางเดินอาหารของแพนด้าสั้นมากครับ เหมือนสัตว์กินเนื้อทั่วไป กระเพาะลำไส้ไม่ได้วิวัฒนาการให้ย่อยเซลลูโลสในไผ่ได้ดีนัก แต่แพนด้าอาศัยใช้จุลินทรีย์ในลำไส้ช่วยย่อยในไผ่บางส่วน ฟอสซิลที่สำคัญแสดงให้เห็นว่าแพนด้ามีวิวัฒนาการผ่านระยะเวลาหลายล้านปีครับ หนึ่ง แพนด้ายุคแรกเนี่ยหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ไอรูโลโทสปรากฏเมื่อประมาณ แปด ล้านปีก่อนในจีน ยังคงมีลักษณะของนักล่าครับ แต่เริ่มแสดงพฤติกรรมการกินพืชบ้างแล้ว ส่วนแพนด้าสมัยใหม่ แพนด้ายักษ์ในปัจจุบันวิวัฒนาการมาอย่างสมบูรณ์ในช่วง สอง ล้านปีที่แล้ว ช่วงนี้แพนด้าเปลี่ยนพฤติกรรมไปกินไผ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แพนด้ายักษ์เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของการวิวัฒนาการแบบปรับตัวครับ มันมีต้นกำเนิดจากสัตว์กินเนื้อที่วิวัฒนาการเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม ในภาพรวมแพนด้าแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการอยู่รอดผ่านการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ธรรมดา ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังธรรมชาติและการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตในประวัติศาสตร์โลกครับ